สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ กับช่วงแรกของรายการเรานะครับช่วงบททดสอบพิเศษที่จะเปลี่ยนไปทุกๆสัปดาห์เพื่อมาทดสอบเชฟผู้ท้าชิงของเรานะครับว่าเขาจะมีความสามารถรังสรรค์อาหารออกมาได้น่ากินอร่อยและชูวัตถุดิบได้มากน้อยสักขนาดไหนเพื่อที่จะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กของเราวันนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงเป็นใครเดี๋ยวเราได้ไปเจอครับแต่ตอนนี้เราเจอกับแขกรับเชิญก่อนครับ มา
สวัสดีครับบอลต้นทองมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะเกรซ กาญจน์เกล้าค่ะ
สวัสดีครับผมจอห์นวินยู
สวัสดีค่ะใหม่สุคนธวาค่ะ สวัสดีค่ะหนูกิ๊กกิมก้าวหัสจันทร์ครับผม
แต่เดี๋ยวยังไงวันนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าเชฟผู้ท้าชิงของเรานะครับวันนี้จะเป็นเชฟอาหารอะไรนะครับเราไปทำความรู้จักกับเขาสักครู่หนึ่งครับ
และผู้ชนะเลิศในการแข่งขัน วันนี้ เชฟบุญธรรม
การพ่ายแพ้ให้กับเชฟบุญธรรมลูกศิษย์ของเขาในศึกครั้งนั้นยังเป็นบาดแผลที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจรอเวลาที่จะสะสางและล้างแค้นและในวันนี้เชฟคำมูลได้พาสุดยอดเชฟอาหารญี่ปุ่นศิษย์เอกมือขวาที่เขามั่นใจว่าฝีมือเหนือกว่าเชฟกระทะเหล็กเชฟบุญธรรมเพื่อมาล้างแค้น เขาผู้นี้คือเชฟชนะชนบุตรดีวงศ์ Japanese Chef แห่งร้านอาหารญี่ปุ่นนาระ ด้วยประสบการณ์การทำอาหารกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมการประสานวัฒนธรรมของหลากหลายชนชาติและการปรุงแต่งอันงดงามจากวัตถุดิบชั้นเลิศนานาชนิดทำให้ศิษย์เอกผู้นี้ยากที่จะหาตัวจับได้
ด้วยความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นกับอาจารย์ผมในวันวันนั้นนะครับผมผมจำไม่เคยลืมวันนี้ ผมไม่เคยกลัวนะครับ
และนี่แหละครับเชฟชนะชนบุตรดีวงศ์ศิษย์มือขวาผู้แข็งแกร่งที่พร้อมจะมามอบความพ่ายแพ้ให้กับเชฟกระทะเหล็กเพื่อล้างแค้นให้กับอาจารย์ในวันนี้
แค้นนี้ต้องชำระ ให้คุณจำไว้ว่าผม ศิษย์เอกมือขวา ผู้ไม่เป็นรองใคร
และวันนี้นะลูกศิษย์ของเขาคนนี้ครับผมของเชฟคำมูลเนี่ยจะมาแก้แค้นให้กับ อาจารย์ของเขา นะโอ้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาก่อนเลยอ้าวเชฟชนะชนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ ครับ นี่คือเชฟชนะชน
ครับ
นี่คือเชฟคำมูล อาจารย์ของเชฟชนะชน และเคยเป็นอาจารย์ของเชฟบุญธรรมด้วยครับ ยังไงครับพี่อิงครับ
ครับเชฟธนชนครับศิษย์เอกมือขวาของเชฟคำมูลเคยไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลแล้วร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังมากมายครับ
ครับ
ด้วยสไตล์การทำอาหารเฉพาะตัวทำได้ทั้งครัวร้อนครัวเย็นเขาบอกว่าเชฟบุญธรรมเนี่ยเป็นแค่ศิษย์เอกมือซ้ายส่วนเขาเป็นถึงศิษย์เอกมือขวาของเชฟคำมูลเพราะฉะนั้นเขาแข็งแกร่งกว่าและเก่งกว่าแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณพี่อิงมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณเชฟคำมูลด้วยครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ เชฟคำมูลครับขอบคุณมากครับที่วันนี้มาให้กำลังใจถึงที่นี่เลยเชฟคำมูลครับทำไมในการแข่งขันคราวที่แล้วระหว่างเชฟคำมูลกับเชฟบุญธรรมเนี่ยเชฟคำมูลถึงแพ้ครับ
คือผมไม่เจนกับ พื้นที่ตรงนี้ครัวตรงนี้ซึ่งไม่เหมือนกับบุญธรรมที่เขาแข่งอยู่ประจำทุกวันอยู่หรืออยู่
อ๋อ
แต่ว่าผมเก็บข้อมูลทุกอย่างได้ได้ข้อมูลทุกอย่างเพื่อมาสอน
เข้าใจ
เชฟชนแล้ว
อืมก็คือเอาข้อมูลไปเล่าให้ฟัง
ครับผมครับ
นะครับผมแล้ววันนี้จะเป็นยังไงฮะคิดว่า
มั่นใจครับผม
อืม ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นครับ
เพราะว่าเชฟบุญธรรมเป็นแค่มือซ้ายเป็นลูกศิษย์มือซ้าย
อ่า
แต่เชฟชนนี่เขาเป็นมือขวาครับผมยังไงมือขวาต้องแข็งกว่ามือซ้ายแน่นอนครับ
นะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราก็รู้แน่นอนแล้วว่าใครจะชนะนะฮะว่าระหว่างศิษย์มือขวาหรือว่าศิษย์มือซ้ายแต่เดี๋ยวเราต้องให้เชฟคำมูลเนี่ยไปรอรุ้นทางด้านนู้นนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ เชฟครับเป็นเชฟญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วครับ
อืมประมาณยี่สิบกว่าปีครับผม
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ นานมากนะครับก็พอๆกับเชฟบุญธรรมแล้วที่บอกว่าวันนี้จะมาแก้แค้นจะมาคว้าชัยชนะไปจากเชฟบุญธรรมนี่ยังไงฮะจะแก้แค้นให้เชฟคำมูลได้เหรอ
เชฟบุญธรรมเนี่ย
ครับ
แกจะเป็นคนขี้โม้ แล้วก็ จะใช้ของแพงครับผม จะชอบใช้ของแพงครับ
อันนี้เรื่องจริง ครับผม แล้วไงอีกครับ
แต่วันนี้ผมจะใช้ของที่แพงกว่าครับ
โอ้โห เกทับกันซะอย่างนั้นนับว่าเป็นศิษย์ร่วมสำนักที่รู้ไส้รู้พุงกันมาเป็นอย่างดี ต้องมาพิสูจน์กันแล้วครับว่าใครจะขี้โม้มากกว่ากัน
คือวันนั้นนะครับผมได้ดูรายการ Iron Chef นะครับ
ครับ
เห็นเชฟบุญธรรมเขาแข่งกับคนญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ
เขาคุยโม้ว่าเขาปั้นข้าวซูชิ
อ่า
ได้น้ำหนักเท่ากัน
อ๋อใช่จำได้จำได้ครับผม
ผมมาอยู่กับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับ เชฟเอาเครื่องชั่งมาทำไมเหรอครับ
อยากให้รู้ว่าประสบการณ์ที่ผมสั่งสมมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ข้าวแต่ละคำที่ออกจากมือผมนี่คือ สิบถึงสิบสอง กรัมนะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง เม็ดไม่เกินนี้ครับ
ต้องแม่นยำมากเลยใช่ไหมครับ
แล้วผมเห็นในทีวีเห็นเขาปั้นแค่สองสามคำเอง
อ๋อคือ คือกำลังจะบอกว่าเชฟสามารถปั้นได้เยอะกว่า
แน่นอนครับผม
อ่าสมมติหนึ่งนาทีคิดว่าปั้นได้กี่กี่ก้อน
ยี่สิบคำครับผม
ยี่สิบคำ
หนึ่งนาทีได้ไหม
แต่ที่ยากไปกว่านั้นคือเชฟบุญธรรมเขาบอกไว้ว่าแต่ละคำที่เขาปั้นมันเนี่ยพอวางไปเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำหนักขึ้นเท่ากันเท่ากันเท่ากันหมด
แค่สองสามคำจะพิสูจน์อะไรได้ครับ
โอ้โห น่ะหาว่าเชฟกระทะเหล็กของเราโม้ซะกันเพื่อการพิสูจน์ ก็ต้องมีการพิสูจน์ให้เราเห็นว่า เชฟชนสามารถทำได้จริง
ของผมนี่ จะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรัมครับ
ในเวลาหนึ่งนาที
ใช่ครับ
ทำได้นะ
สบายมากครับ
สบายมากงั้นมาเราขออุปกรณ์มาเลยครับ พร้อมไหมครับเชฟครับ
พร้อมครับ
หนึ่งนาทียี่สิบคำนะน้ำหนักสิบห้าไม่เกินสิบเจ็ดกรัม
ครับผม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีเริ่มครับ มาแล้วหนึ่ง
ได้เหรอได้เหรอสองแล้วแล้ว
ปั้นเป็นลูกแล้วก็กดให้มันแน่นนะครับนะ
ต้องเร็วกว่านี้ไหมคะ
สี่คำนะฮะ ห้า นะเวลาก็กำลังถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับเหลือไม่เยอะแล้ว
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
เหลืออีกสามสิบวินาที
เอาแล้วเร่งมือ เร่งมือ
ตื่นเต้น
อ๋อกดดันใช่ไหมมันดูกด
ดันไหมเปล่า
สิบสอง
เชฟครับเร็วครับ
เชฟคะถ้าถ้าถ้าไม่ได้เดี๋ยวหนูไปเรียกเชฟบุญธรรม
สิบสามโอ้
นี่กดดันก็อีก
เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที
เร็วครับเชฟเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบหก
สิบหก สิบหก
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เท่ากับได้ไป ยี่สิบเอ็ด ก้อนนะครับผมอันนี้เวลาหมดก่อนไปแล้วนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาวัดกันแล้วนะครับตาช่างอยู่นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันสิบห้า ไม่เกินสิบเจ็ดกรัมเรามาดูก่อนเลยนะจากทางนี้จากก้อนแรกๆเลยนะครับอันนี้คือกำลังฟิตอยู่นะฮะเพราะเห็นว่าเน้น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 ไป นะ สิบห้ากรัม
ห้าเป๊ะเลยอ่ะ
อ่า ก้อนต่อไป ก้อนนี้
สิบ
สิบเจ็ดกรัม
โอ้ไม่ไม่เกินด้วยนะ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินนะต่อไป สิบหก
โอเค
ได้แล้วนะปั๊บ สิบเจ็ดครับไปครับ ฝั่งนี้มา
สิบเก้า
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 ไม่ได้นะฮะ ต่อไปนะครับมาก้อนนี้ปั๊บไปต่อนะครับมาอันนี้
อันนี้ก้อนใหญ่เลย
อันนี้เท่าไหร่ฮะอันนี้ยี่สิบ
เครื่องเสียเปล่าเครื่องเสียเปล่า
ออกไปนะครับ
ดูหน้าเชฟเจือนๆไปนะครับแค่เริ่มชั่งก็พลาดไปถึงสองคำแล้วที่ว่าขี้โมนี่จะเป็นใครกันแน่ล่ะครับ
นี่สิบห้าเป๊ะ แต่เวลาแต่เวลาเขาเป๊ะนี่เขาเขาสิบห้าเป๊ะจริงๆนะไปครับต่อไป สิบห้า
สิบห้าเหมือนกัน
ต่อไปครับ
อันนี้ได้ได้ได้อันนี้ได้
สิบห้า
สิบห้าเหมือนกัน อย่าดูถูกเขาครับ
เอ๊ว่าไม่ได้เลยเนี่ย
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
สิบห้า เอา สิบห้า สิบห้า
สิบห้า
โอเคสิบห้าอ่าได้ นะครับเหลือก้อนสุดท้าย สิบสี่สิบห้าโอเค ทำไปได้ทั้งหมดนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมดสิบแปดคำภายในหนึ่งนาที จบไปแล้ว เรื่องที่ว่าเชฟบุญธรรมขี้โม้นี่เขาพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าเขาทำได้ถึงสิบแปดคำเลยทีเดียวนะแล้วมีอีกเรื่องเรื่องอะไรครับ
ก็อย่างที่ว่าแหละครับเชฟบุญธรรมนะ มักใช้ของแพง
ครับ
คุณจะคิดครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กของเราได้เอาข้าวคลุกกับคาเวียร์แล้วครับ นี่ก็คือฮอกไกโด scallop นั่นเองครับ เชฟครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เรียกโคมูจิคอมบุครับผมเป็นไข่ปลานิชินนะครับ
นี่คือถ่านไม้บินโจตานะครับเห็นบอกว่าสองแท่งตัวนี้นะครับคุณจักริดและคุณผู้ชมครับมูลค่าถึงกว่า หนึ่งพัน บาททีเดียวแล้วครับ
โอ้โห แล้วไงครับ
แต่วันนี้ผมจะใช้ของที่แพงกว่าครับ
โอ้โห โอ้โหอ่ะอยากรู้แล้วว่าของแพงมากกว่าเนี่ยนะครับมันคืออะไรขอเชิญเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับอ่าครับเชิญครับซาร่าครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
วันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็คือสุดยอดอาหารญี่ปุ่นระดับโชกุนห้าอย่างค่ะ
ห้าอย่างครับ
อย่างแรกนะคะปลาทูน่าบลูฟินโอโทโร่ค่ะ
อันเท่าแขนเลยอ่ะ
ปลาบลูฟินเนี่ยนะครับส่วนที่เขากินกันที่เขาชอบกันมากเนี่ยก็เรียกว่าโอโทโร่
ใช่ค่ะต้องบอกว่าอร่อยที่สุดจริงๆแล้วก็ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะชิ้นนี้ กิโลกว่าๆก็เกือบเกือบ สองหมื่น บาทค่ะ อย่างที่สองนี่เลยค่ะไข่หอยเม่นนั่นเองนะคะวันนี้ที่เรานำมาก็หนึ่งแพ็คราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้โห
จะกินจะกิน
แพ็คเดียว
อย่างที่สามนะคะนี่เลยค่ะ หอยเป๋าฮื้อญี่ปุ่นค่ะวันนี้นะคะที่เรานำมาสองตัวค่ะน้ำหนักตัวก็ประมาณตัวละ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมนะคะส่วนราคาเนี่ยก็ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
มีอะไรต่ำกว่าหมื่นเลยนะ
อย่างที่สี่นะคะปูขนญี่ปุ่นค่ะ สองตัวนี้นะคะก็ราคากิโลกรัมละประมาณ สามพันหกร้อย บาทสองตัวก็ต้องบอกว่าเกือบเกือบ แปดพัน ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อสุจิปลาค่ะ
หวาดเสียวเลย นี่มีทั้งหอยมีทั้งอสุจิเลย
เลยอ่ะ กลับบ้านท้องเลย
ไม่ธรรมดาจริงๆครับเจอกับสุดยอดวัตถุดิบอสุจิปลาเข้าไปแขกรับเชิญของเราดูครื้นเครงผิดปกตินะครับแล้วอสุจิปลาจะถูกรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูอะไรต้องติดตามครับ
ถ้าวัตถุดิบระดับโชกุนนะคะเห็นอยู่แค่นี้แต่ราคารวมแล้วเกือบเกือบ หกหมื่น บาทเลยค่ะ
แล้วอยากจะบอกว่าวัตถุดิบระดับโชกุนทั้งห้าอย่างที่นำมาให้ดูวันนี้เนี่ย ไม่ได้ไปใช้ตอนไหนนะใช้ตอนนี้เลยตอนนี้เลยใช้ตอนนี้เลยทุกคนจะได้กินกันหมดครบทั้งห้าอย่างทางเชฟชนะชนนะครับผมคือจะใช้ทั้งห้าอย่างนี้มารังสรรค์เมนูประจำตัวมาให้ทุกท่านเนี่ยได้กินกันครับ
รักมากมายเลยค่ะ
อ้าว เมนูนี้มีชื่อว่า
ห้าราชันแห่งท้องทะเล
ห้าราชันแห่งท้องทะเลครับห้าราชันห้า เรามีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงนะ
ครับผม
เมนูนี้เสร็จแน่นอนภายในครึ่งชั่วโมง
เสร็จครับ
อร่อยด้วย
อันนั้นต้องมาอันดับแรกด้วยครับ
นี่ เอาละครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ ดูซิว่าไปหยิบอะไรนะ อ่าครับผมหยิบข้าวนะครับ นี่จะหุงข้าวใหม่เลยเหรอเชฟ
ใช่ครับ
คิดว่าจุดอ่อนของเชฟบุญธรรมนี่อยู่ตรงไหนครับ
ก็อย่างที่ว่านะขี้โม้ใช้ของแพง
แล้วจุดอ่อนของเชฟนะครับ
น่าจะไม่มีนะครับ
คนที่รักอาหารญี่ปุ่น
เอามาแล้วหอยด้วย
นะครับมาครับหอยปลาฮื้อ
หอยมาแล้ว
อย่างในร้านอาหารจีนเนี่ยเวลาเราไปเนี่ยเขาจะมีหอยเม็กซิโกหอยเป๋าฮื้อตัวออสเตรเลียมีอะไรตัวของญี่ปุ่นเนี่ยแพงสุดขนาดแห้งๆนะลูกหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่งนะ
คือถูเกลือครับคือเหมือนเป็นการล้างเมือกของมันออกมา
ใช่ครับ
ตัวจะมีเมือกเยอะครับ
ครับเป็นการทำความสะอาด
ใช่ครับ
เหลือเวลาอีกยี่สิบนาที
โอ้ยเหลืออีกยี่สิบนาทีตอนนี้มาแล้วแกะปูแล้วนะครับโอ้ยดูมันปู
นี่ครับตรงนั้นส่วนอร่อยที่สุด
ฮะ
โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว
เคกานี้ตัวนี้เนี่ยความอร่อยของเขาเนี่ยอยู่ที่มันครับซึ่งอร่อยมากเนื้อก็โอเคเนื้อก็ใช้ได้เลยนะครับ
มาแล้วฮะอูนินะครับไข่หอยเม่น
หอยเม่นหอยเม่นหอยเม่น
จริงๆแล้วไข่หอยเม่นเนี่ยไม่ใช่ไข่นะมันเป็นระบบอวัยวะสืบพันธุ์ของไข่หอยเม่นของหอยเม่นเลยตัวนึงมันจะมีห้ายวงอยู่นะครับที่เรากินเนี่ยคือตัวนั้นเลยทั้งตัวทั้งชิ้นเลย
ใช่แล้วครับผม
ปั่นแล้วค่ะ
ทำซอสครับ
ทำซอสนะครับ
อุ้ยใส่มันปูด้วย
ใช่
ว้าว
ว้าว
สองมัน
โอ้โหใช่ครับ
ทั้งหมดเลยครับ
นั่นลงไปแล้วครับหอมแน่นอน
เหลือเวลาอีกสิบนาที
อีกสิบนาที
ใช่เชฟแบบ
ขยันเสียมของโปรดใครเอ่ย
ว้าวมาแล้ว
มาแล้วโอโทโร่นี่ครับเนื้อนี่เราจะทำเราจะเป็นสดใช่ไหมครับ
สดครับผม
สดนะฮะมาแล้วนะฮะ
มันจะให้กลิ่นหอม
ใช่ครับ
เอาน้ำมาใช้ได้
มาแล้วใส่จี
อสุจิปลาค่ะ ก็คือถุงหรือว่าท่อที่เขาใช้กักเก็บน้ำอสุจิของปลาซึ่งข้างในเนี่ยอัดแน่นไปด้วยอสุจิของปลามากมายเลยล่ะค่ะ
อสุจิใส่ลงไปใส่ลงไปไปลวกนะครับลวกนานไหมครับอสุจิ
นิดเดียวครับ
นิดเดียวนะครับคือลวกแล้วก็มาช็อปเพื่อไม่ให้มันสุกไปกว่านี้นะครับ
แต่ลวกไม่นานเนาะ
นั่นแหละครับแค่นั้นพอแล้ว
ว้าว
ด้วยนิดนึงนะครับ
เฮ้ยมันยังแตก
รวมกับโทโร่นะครับ
แตกอะ
ครับ
หอยเม่น
หอยเม่นนะครับที่ผสมกับมันปูนะครับโอเคทุกอย่างหั่นผสมไปนะครับผมนี่ครับคือของแพงมากจริงๆแล้วก็ใช้ในปริมาณที่แบบว่านะ
พอดีพอดี
พอดีพอดีทำได้เยอะนะครับผมคุ้มค่าครับ
เหลือเวลาอีกห้านาที
เอาละครับ เอาละเอาละปั้นปั้นซูชิแล้วนะครับตอนนี้อ่านี่มีแบ่งครึ่งด้วยดูไปแล้วข้าวห่อสาหร่ายนะครับผมอ๋อก็คือเอามาทอดกรอบเป็นแผ่นอย่างนี้ มาครับ
จะทันเหรอครับเชฟครับ
ตอนนี้นะฮะก็เอาพวกทุกอย่างนะฮะเพราะว่า
สี่อย่าง
สี่อย่างใช่ไหมฮะมารวมกันนะครับผมแล้วก็มาราดอยู่บนหน้านะครับมาแล้วครับตอนนี้ก็อสุจิอีกนะฮะ อสุจิปลาคอสนะฮะโละ
เออชอบอ่ะ
วางลงไปนะฮะ โปะเข้าไปนะครับ
อ๋อ โหยคำนี้หลายร้อยเนี่ยเป็นพันเนี่ย
ใช่
งานนี้ผมชิมทุกชิ้นนะไม่ให้เหลือแล้วจัดแต่งสวยจริง
โอ้ใช้เวลาคุ้มค่าจริงๆนะเนี่ย
ละเอียดและสวย
เก๊กฮวยด้วยแก้ร้อนในเหรอคะเชฟ
แต่ต้องทำมีหกจาน
โอเคไหม
เย้
เสร็จเรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อย เชฟยังเหลือเวลาเลยว่าหน้าตานี่สวยงามแล้วก็น่าจะให้ความสนุกในการรับประทานกันพอสมควรเลยเพราะแต่ละอย่างนี่คนละหน้าแล้วก็มีคนละรสชาติที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจัดจานให้ครบสำหรับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาชิมกันว่าฝีมือของเชฟชนะชนเนี่ยจะสักขนาดไหนเชียวสักครู่เดียวครับ
แล้วก็เสร็จไปแล้วครับกับการนำเอาสุดยอดวัตถุดิบระดับโชกุนห้าอย่างมาสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารภายในเวลาสามสิบนาทีจนได้เป็นเมนูราชันแห่งท้องทะเล ข้าวญี่ปุ่นห่อสาหร่ายทอดวางทับด้วยปลาทูน่าโอโทโร่เนื้อปูขนและหอยเป๋าฮื้อราดรสความอร่อยด้วยซอสรวมสุดยอดวัตถุดิบรสกลมกล่อมเสิร์ฟพร้อมซอสพอนสึเคล้าอสุจิปลาถือเป็นสุดยอดเมนูความอร่อยระดับโชกุนที่แพงกว่าเชฟบุญธรรมอย่างแท้จริง
ห้าชิ้นห้ารสชาตินะครับผมสำหรับทุกคนที่จะได้ชิมกันนะครับผมกับเมนูที่มีชื่อว่าห้าราชันแห่งท้องทะเลครับ อ่ะเชื่อว่าทุกคนคงจะหิวแล้วนะครับผม
ครับผมครับผม
น่าจะไม่มีสิทธิ์กินจนกว่าผมจะบอกให้กินใช่ไหม
ใช่ครับพี่คิดครับตอนนี้เหมือนพระเจ้าเลยพี่คิดครับ
อ้าว เชิญ
เอา
เดี๋ยวเริ่มชิมแล้วครับผ
เอามาทั้งจานเลยดีไหมเนี่ย
ม
เมื่อกี้ที่บอกไปว่าห้าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันราคาประมาณ หกหมื่น
อ่า
แต่ว่าพอใหม่ชิมแล้วเนี่ย หนูให้เป็นแสนนะคะเพราะว่าพอมันกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า คนที่เขากินอาหารดีๆเนี่ยมันอยู่ในคำคำนี้อะ
อ่าประธานสรรหาอิงครับเป็นไงครับไปพามาด้วยตนเองวันนี้
ไม่คิดไม่ผิดนะครับที่พาเขามาครับเพราะว่านี่คือศิลปะการจัดแต่งแบบไคเซกิเลยคือญี่ปุ่นชั้นสูงขนาดแท้คือพวกนี้เนี่ยมันเป็นการเข้าใจรู้รู้ซึ้งถึงวัตถุดิบของญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับถ้าจัดได้อย่างเงี้ยเชฟบุญธรรมมือซ้ายใช่ไหมหนาวแน่เลยอ่า
ครับ อืม ครับ ใช่ ครับผมอ่า ใช่ครับ โอเคครับสุดท้ายแล้วครับจะต้องไปถึงรอบที่เราจะแข่งแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปเจอกับเชฟบุญธรรมแล้วมีอะไรจะฝากถึงเชฟบุญธรรมไหมครับ
แค่นี้ต้องชำระครับผม ให้คุณจดจำไว้ว่า ผมศิษย์เอกมือขวานะฮะ จะไม่เป็นรองใคร
อ้าว อีกสักครู่เดียวเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าการแข่งขันวันนี้จะเป็นไงใน Kitchen Stadium แห่งนี้รอสักครู่เดียวครับ
เชฟบุญธรรม วันนี้ ผมจะเอาชัยชนะจากคุณ ไปคืนอาจารย์ให้ได้
สำหรับอาจารย์ ผมก็เคารพเหมือนเดิมแต่บนเวทีแห่งนี้ผมจะไม่ยอมแพ้ใครเด็ดขาด
และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือ อะไรคูซิน
ตัวนี้นะครับราคาของมันในกิโลสองหมื่นกว่ารวมแล้ววันนี้มาทั้งหมดเนี่ยสามแสนกว่าบาทเลยอ่า